ผมชื่อเด็กชายณัฐนนท์สุจริต ชื่อนามแข่งชื่อเดย์ตองเจครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบขวบอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
โรงเรียน เรียนโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนวัดโคกกลมจังหวัดสระบุรีครับ
แล้วใครเป็นคนริเริ่มให้เราหัดเล่นกีฬาสนุกเกอร์ครับ
คุณพ่อครับ
แล้วคนสอนกีฬาสนุกเกอร์ให้เราอะครับ
อาจารย์นึกสระบุรีครับ
แล้วผลงานการแข่งขัน James Wattana จูเนียร์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ได้อันดับสามรุ่นยูไม่เกินสิบสองปีครับ
แล้วมีความรู้สึกยังไงกับการแข่งขัน สนุกเกอร์ James Wattana จูเนียร์ สองพันยี่สิบสาม ครับ
รู้สึกดีใจที่มีเพื่อนใหม่และได้เพื่อนใหม่ด้วยครับ แล้วก็ดีใจด้วยครับ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ อยากขอบคุณลุงตั้มกับลุงต๋อมมากนะครับ ที่จัดรายการดีๆแบบนี้มาให้พวกผมแทงกันครับ สวัสดีครับ เจอกันสนามห้า สองที่เดือนหน้าครับ ที่กาญจนบุรีบ๊ายบาย สวัสดีครับ